ภาพจากกล้องด้านหน้า มาดูภาพจากกล้องด้านหลัง แล้วก็มีภาพในห้องโดยสารด้วย เพราะว่ามันคือ แซด หกสิบ แบบ สาม Channel รวมถึงคันนี้ใช้ระบบบันทึกตอนจอดด้วย ภาพออกมาเป็น Time Lapse สวัสดีครับผมบอลจากพัทยาไอที วันนี้มาดู Audi คิว ห้า คันนี้มาไกลจากเวียงจันทร์เลยนะครับ เข้ามาติดตั้งที่หน้าร้าน ลูกค้าบอกว่าต้องการกล้องแบบ สาม Channel นะครับ เฉพาะเจาะจงมาเลยว่าเลือกตัว DDPAI แซด หกสิบ แบบ สาม Channel นะครับ งานนี้เรามาติดตั้งกันด้วยปลั๊กแบบ โอ บี ดี ทู เพราะว่าจะได้การบันทึกตอนจอดด้วย ขั้นแรกเราทำการติดตั้งตัวกล้องหน้าและกล้องในห้องโดยสารก่อน โดยที่ลูกค้าเป็นคนกำหนดมุมนะครับ คันนี้เป็นรถพวงมาลัยซ้าย กล้องลูกค้าเลือกฝั่งคนขับเลยนะครับ กล้องจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ ด้านบนสีดำไม่ใช่กล้องนะ กล้องอยู่ด้านล่างกับตรงกระจกมองหลังนะครับ เพื่อส่องในห้องโดยสาร จากนั้นก็จะเป็นงานเก็บสายนะครับ เมื่อเราใช้ปลั๊ก โอ บี ดี ทู การเก็บสายก็จะเรียบเนียนยิ่งขึ้นนะครับ เพราะว่าตรงคอนโซลจะไม่มีการไปเสียบปลั๊กใดๆไว้เลย สายไฟจะถูกจัดเก็บแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ งานนี้ผมทำการติดตั้งแบบไม่รื้อตัวรถนะครับ จะใช้การซ่อนสายเข้าตามระบบต่างๆของตัวรถ ไม่เป็นการไปคว้านไปแตะสายไฟหรือการไปรื้อกาบเสา A เสา B ออกมาจะไม่ทำอย่างนั้นเลย ทุกอย่างใช้วิธีการสอดแล้วก็ซ่อนสายเอาไว้ทั้งหมดนะครับ งานนี้นะครับลูกค้ามาไกลนะครับ ดังนั้นงานติดตั้งเราต้องสำคัญอย่างยิ่ง ต้องไม่ให้เกิดปัญหาเลย แล้วก็มีการเทสระบบก่อนก่อนที่ลูกค้าจะกลับ ส่วนเจ้า Audi คิว ห้า ตัวนี้นะครับ เป็นรถไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ในเมืองไทยเนี่ยก็จะเห็นได้น้อยนะครับ เนื่องจากราคามันสูง แต่ว่าที่ต่างประเทศอ่ะเขาซื้อกันง่ายนะครับ มาดูการเดินสายกันต่อ ตอนนี้ผมเดินสายมาส่วนของกล้องด้านหลังแล้วนะครับ กล้องด้านหลังก็จะเลือกติดตำแหน่งตรงกลางนะครับ เพื่อให้มองเห็นด้านหลังได้ชัดเจน ติดแล้วหน้าตาเป็นแบบนี้ กล้องหลังของ DDPAI แซด หกสิบ จะเป็นกล้องทรงแคปซูลนะครับ กล้องหน้า สี่ เค กล้องหลังเป็น Full เอช ดี ส่วนกล้องในห้องโดยสารจะเป็นความละเอียด สอง เค อันนี้ภาพจากกล้องหน้า ภาพจากกล้องหลังเป็นแบบนี้นะครับ และภาพในห้องโดยสาร รวมทั้งระบบบันทึกตอนจอดที่เราใช้ด้วยสำหรับคันนี้นะครับ ระบบบันทึกตอนจอดนะครับ เป็นออปชันต้องสั่งเพิ่มนะครับ เป็นปลั๊กแบบ โอ บี ดี ทู ต้องสั่งเพิ่มก่อนจะติดตั้งนะครับ เมื่อติดตั้งแล้วกล้องจะทำงานในโหมดจอดรถได้ทันที สนใจงานติดตั้งแบบนี้ติดต่อกันมาได้เลยนะครับ เบอร์อยู่ด้านท้ายแล้ว